เอ่อ ก็ต้องขอกล่าวสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคิว กับช่อง KiWNightGaming นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม linerangers นะครับ วันนี้เราก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อ่า สุ่มโคลาโบเรนเจอร์นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงกิจกรรม linerangers collab กับ Konosuba นะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่สี่นะครับ ก็มีตู้ buff เดี่ยวนะครับ buff เดี่ยว ตู้ buff ไม่รู้ว่า buff อะไรเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น buff วันเกิดฉลองวันเกิดนะครับ buff เดี่ยวนะครับ โอกาสออกเมกุมินเนี่ย เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ก็จะมาสุ่มกาชานะครับ ก็มีนี่ครับ ตั๋ว ตั๋ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตั๋วนะครับ อ่า นี่ครับ รูบี้ หนึ่งพันแปดร้อย รูบี้นะครับ ก็จะสุ่มมาสุ่มตัวนะครับ อยากได้แค่สองตัวนะครับ สองตัว อควากับเมกุมินนะครับ แต่เราจะไปสุ่มเมกุมินให้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าแบบตู้ buff หนักมาก ไอ ดี นี้ก็มีบาวยมทูตอยู่ด้วยนะครับ ก็รอช้าก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ห้าตัวแรกนะครับ จะคมคมห้าตัวคมคมหรือไม่ มาครับ อื้อหือโหนี่แชมเปญครับ ต่อกันเลยครับ อย่ารอช้า ซูซาโนโอ อื้อหือ เลดแรปเตอร์นะครับ มงอัปลักษณ์นะครับ อัปลักษณ์มง ล็อกเก็ตชา อินเดียแดง ตะบองเพชรซัลลี่นะครับ อืม เริ่มไม่ใช่แล้ว อืม แม่งแม่งนะ แม่งแม่งนะ โอกาสเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มไม่ใช่แล้ว อืม ช่างทำหมวกมูลนะครับ นักเจมนักเวทนะครับ เริ่มไม่ใช่ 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 อลิสนะครับ แบตเตอร์บาวนะครับ ลูกเสือเมอรี่นะครับ โห ตัวเดิมเลย อันนี้ไม่กดข้ามนะครับ เปล่าครับ หลอก อื้อหือ เอานี้ไม่กดข้ามจริงแล้วครับ คายออกมา คือเสื้อคลุมพูด เฮ้ย มันบัฟจริงเปล่าวะ นี่ครับ โอกาสออกเนี่ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งเยอะมากนะครับ เยอะมาก แต่ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ไปต่อเลยครับ อีกแปดสิบตัวนะครับ มาไหม นักข่าวมูลนะครับ เลื่อนน้ำแข็งแซนลี่นะครับ เออ อืม ไปครับเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบตัวจะให้ผมสักตัวเลยเหรอ โอ้ย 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 เหลืออีกสิบตัวครับ สุ่มได้อีกแปดตัวนะครับ สุ่มแบบไม่ทันตั้งตัว อืม มูลมือมือกีตาร์นะครับ เคมปี่ มันเป็นโล่นะครับ โอ้แซลลี่แมชชีน เจสสิก้านะครับ เรือถังโอ๊กเอ็ดเวิร์ดนะครับ แฮทลิงฮันนี่นะครับ อลิสขาล็อกนะครับ อือหือ เรียกได้ว่าเค็มมากแบบ เค็มปี่เลยดีกว่า ก็เดี๋ยวมาต่อกัน พันแปดร้อย เพชรกันเลยนะครับ รู้สึกว่าตู้นี้มันจะเค็มเหลือเกิน เดี๋ยวเราลองไปสุ่มตู้นี้กัน ก่อนดีกว่า สักสามร้อย จริงๆครับผมอยากได้เมกุมินนะครับ อยากได้เมกุมิน ครับ สามร้อยรูบี้ กดแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ต่อไมลีโอนาดนะครับ โอ้โห โอ้โห เค็มๆเลยนะครับ เค็มๆ หรือว่าขนขนมาทางทะเลเลยดีกว่า ผู้ฝึกทหารบาว โอ้โห คิกบ็อกเซอร์ไซมอนนะครับ ลูกเสือเมอรี่ อื้อหือ เค็มมากเลยอะ ไปครับ อีกสามร้อยรูบี้นะครับ อับคายออกมาหกลูกนะครับ ป๊าบตัวแรกเลือดน้ำแข็งแซลลี่นะครับ หมูป่ามูลนะครับ กัปตันโจรสลัดมูล โอ้โหย โอ้ย อือหือ จริงดิ โอ้โห ไอเลือดน้ำแข็งนี่สองตัว ฮิเมะสองตัวนะครับ ปั๊บจริงเปล่าวะ ไปครับ ต่อกันเลยดีกว่าไม่รอช้า รอบนี้ขอกดรัวๆ เข้มเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่าครับ มาครับ อัศวินชั้นต้นมูลนะครับ นักมายากลหิมะโคนี่นะครับ อันตาแม็กชีนแซลลี่นะครับ ชุดกีโมโนโคนี่ อาริสขาล็อก มูลนักท่องเวหา แชมเปี้ยนบ๊อบนะครับ อืม เริ่มไม่ใช่แล้วครับ พันแปดร้อยรูบี้ จะไม่ออกจริงหรอ อืม พิโก้ริมหาด มาแล้วครับ มาแล้ว อ้าย อย่างน้อยก็มาเว้ย มาแล้วครับ เมกุมินมาแล้วนะครับได้ว่ามาแล้วนะครับ ก็แบบ ก็มาแล้วนะครับ เมกุมินตอนนี้มาแล้วนะครับ ไปต่อเลยครับ โอนี่ฝาแฝด อ่า อันนี้รอบน่าจะรอบที่แล้ว ฮิเมะ เจมส์รถศึก ช็อตเค้กบาว เออ เค็มปี่นะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้เมกุมินมาแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง อ่ะ สอนเล่นอะไรเนี่ย ขอทำการล็อกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่า มาสิ เอามายืนหน้าทีมหน่อยสิ ไปเยเมกุมิน เธอไปเรียกเพื่อนเธอมาสิ อควา นี้ก็อยากได้อควานะครับ อยากได้อควา ขอควาได้ไหม ไปครับ สามร้อยรูบี้สุดท้าย ปึ๊บ หัวหน้ากะลาสีเรือฮันนะครับ รถเข็นเด็กน้อยแซลลี่ มูนาวิกโยธิน เด็กปฐมบาว ลูกเสือเมอรี่ แม่มด โคนี่ โอ้โห โอ้โห เราก็ได้โบนัสนี้มาก็สุ่มกบหน่อยแล้วกันนะครับ เออเกลือยันกบนะครับ อันนี้น่าจะการันตีตัวหนึ่ง เกลือยันกบเลยนะครับ เกลือยันกบ ไอดีนี้นี่เกลือมาก ก็นี่แหละครับ พันแปดร้อยรูบี้กับร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับ อืม ได้มาตัวเดียว บอกเลยว่าเค็มจัดจัด เค็มมาก ไม่มีอะไรเค็มกว่านี้อีกแล้ว อ่า วันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดทำคลิปต่อด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ